สวัสดีครับกลับจากสวนสนุกดูฝนตกอื้อหือเปียก จอดหน้าร้านอะไรไม่รู้อะร้านสมบุญการยาง เออเนี่ยโอ้เห็นไม่เห็นรถเลยเห็นไหมฝนตกหนักมาก เปียกตัว อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เห็นคนไม่เห็นคนไทย เห็นยัง เปียกครับ ก็นะ ตกคนหนักเลยสัตว์ ไม่ไหวเลยอะ ดีนะลงมาจากเครื่องเล่นอะพวกที่เล่นบนเครื่องเล่นยังไงวะน่ะ ฮะ ว่าไม่เครื่องค้างก็กระโดดลงมากันบ้างนะ โดยเฉพาะไอ้นั่นอะไรวะชิงช้าสวรรค์น่ะจะลงทันไหมน่ะ ก็นะตอนแรกเล่นเล่นไปหมดแล้วแหละ แต่พันนี้พาน้องมาเล่นเอามองเห็นน้องไหมน่ะมามายืนหน้าไฟ ยืนดำเกินอีกเออเอาเห็นแต่ขาพอ ดูไฟไม่มีแล้วถนนนะ โอ้ยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวหารอฝนหยุดอะแล้วเดี๋ยวกลับบ้านจุบๆไปแล้วเด้อ